สวัสดีครับพี่น้อง มา มื้อนี้เนี่ย นี่เลยนี่ เมนูไข่ มาเฮ็ดไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น แปดหน่วยเลย หวย คือบ่แตก <laughs> นี่ ซื้อมา 40 บาทครับ 40 บาทได้แปดหน่วย ถุงละ 20 นะ นี่ครับ ใหญ่บ่ ประโยคอะ หากำไรเนาะ ธรรมดา เนี่ย จัดไปเลย แทนเขาเลยนะ <laughs> โอ้ย แปดลูกแปดใบ หอมแดงพี่น้อง ใส่ลงไปเลย กินง่ายครับ นี่ แซ่บคือเก่าล่ะ เป็นเด็กน้อยมากครับเอ้ย <laughs> เนี่ย พริกครับ พริกหลอ พริกหลอ บ่ต้องตำใส่ครับ ใส่เป็นหน่วยเลย โอ้ย เสียบปลั๊กหม้อไว้กัน ข้างหม้อไว้ก่อนครับ นี่ ตอนนี้ก็กินบ่หมดแล้ว เฮ็ดเทื่อเดียวกินเบิดมื้อนะ ทันเลย ครับ ปรุงก่อน ปรุงก่อน นี่ ผงนัวนิดนึง ใส่หยังหลายแล้วพี่น้อง ส่ำนี้พอแล้วครับ ตีเลย ตี ตี ตีไข่ได้ว่าไปตีกัน นี่ ตีเข้ากันจักหน่อยครับ สามหม้อเดือด จวดเลย อ่ะ พอแล้วครับ เดี๋ยวถามหม้อเดือดให้เขา นี่ หม้อเดือดแล้วครับ นี่ ใส่ไปเลยพี่น้อง จวด นี่นะ ฝาไว้ครับ นี่ รอเบิ่งครับ จังหวะมันสุก <laughs> สุกแล้วพี่น้อง แล้วสุกแล้ว เป็นไงสีสัน นี่ เออ คักขนาด มา กินนำกันครับ แซ่บๆ